ไม่ไหวแล้ว
พี่ต้อมเป็นอะไร
นอน เป็นติดโควิด
ตัวเองเหลือขนาด ตกเป็นทาสความรักมันสมอง สาวหมอลำหมู ตำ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  อาจารย์ต้องคุยงานเหรอ
คุยงานอยู่นี่ไง
อ๋อ
กูคุยก็ได้
ไม่ใช่ กูไม่ไปงานมึง
มึงหรอก ไม่ใช่
ไปไหมนะไม่ไปแล้วไม่ไป
ไม่ไปแล้ว กูจะไปให้ได้เลยวันเนี้ย
ไม่ไปดีกว่า
ไปดีกว่าแม่งไปเลย
ไม่ไป
ไอ้เหี้ยกูจะไปหรือไม่ไปอ่ะ
ไม่เล่นละ
ไม่เล่นแม่งละไอ้สัสเล่นรอเล่นดีกว่าเนี่ยแน่กูจะเล่นน่ะ ฮัดเชยฮัดเชยโควิด
โควิด
โควิดก็มาเนาะ
โขกแม่ง ในป่ามืดไหมมืดสิวิ่งเข้าไปเลย เฮ้ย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 
ผีหลอก
คุณวิยุทธ์ครับ
คุณวิยุทธ์ค่ะเอาตูดผมให้ลาดเลยค่ะ
ไม่ได้เถอะอ๋อโอเคครับท่านครับ เลียนะ
เลียหีหนูด้วยค่ะหนูหีสวย
ขึ้นไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลงแล้วไม่ขึ้นไม่ลงแล้วไม่ขึ้น ไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลง
ไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลงไม่ขึ้น
ตะโกนไปเลย
ขอบคุณมากนะครับ พี่อยากโดนปล้นไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูเป็นโจร
เลิก
คุยทั้งอำเภอเพราะกูเป็นเอดเงี้ยเหรอ
ทำไมยังไม่กลับบ้านอาจารย์ต้อม
ใครพูด
หาผู้ชาย
หาผู้ชายแม่งเย็ดตูดกู
น้องมีไหม
น้องมีไหมผู้ชายเย็ดตูด เฮ้ยเฮ้ย คุย พี่มึงได้ยังรับชนะยัง เราได้แล้ว
ลูกตู่ไม่แจก
ก็ไม่แจกหรอกมึงปลอม
ด่าตะโกน
ตะโกนลูกตู่แจกใจชนะกูมั้งสิ
ฉันยังได้เลย ฉันยังได้เลย
คุณไม่มีสิทธิ์
เอาว่ามา
หอมแก้มเลยโอ้ย กอดเลย หอมแก้มอีก
กราบลงไปเลย ถวายของ
ถวายบังคมเพคะ มหานอนเทวีเจ้า
มงมง
มงมงเท่งมงมงเท่งมงเท่งมงเท่งทุย
เห็นเธอมาฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่ ฮัลโหล
กินน้ำกินน้ำกิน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 เดี๋ยวก็เป็นพี่เปีย
พี่เปียเอง
อมล้วงเข้าไปหัวมา แล้วใครจะร้องก่อน
ใครจะร้องต่อแล้วก็อมไปสักรอบดูว่า อีเวนต์มันอีเวนต์นะกูไหม
ไม่ต้องพอแล้ว
โอ้ยโอ้ย
องค์แม่ลง
อีสัตว์นี่
องค์แม่ลงประทับ
แม่ก็ประทับ
3 โมง
ผัดไข่
ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องลูกเสาก็เลยดีกว่า
อ๋อคนเครียดเลยต้องเลือก
อ๋อ ที่โควิดแหละ
โอเคอ่ะอันนี้ดีแล้วไม่แกล้งนะ
ไม่แกล้งนะ
ไม่แกล้งนะ
ไว้พอนะ
ไว้พอไว้พอไปเลย
ขอให้เพื่อนพ้องน้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาเป็นโควิดเลย ไม่แกล้งเราเลยไม่แกล้ง
แฮร์รี่พอตเตอร์
ขี่ไม้กวาด สว่างแล้วเรียกคอ
สวัสดีค่ะ
ขอให้
ไม่ได้
ไม่ได้หรอกใครชนะอ่ะบอก เอาไป
คุณผมมั่นใจในศักดิ์ศรีผมเพราะว่าผมเนี่ยมีตัวสำรองในการเข้าไปเล่นเกมครั้งนี้
ไปแล้วเร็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 ว
โดดไปเลย
ไฟช็อตไฟช็อต